เพื่อนๆก็สั่งกันมาแล้วนะครับแบงค์10 บาทนะครับไม่มีตัวหนังสือสีแดงนะครับไม่มีตัวหนังสือสีแดงนะครับใบละนะครับ40 บาทนะครับที่สำคัญนะครับเพื่อนๆสั่งมาทั้งหมด2ใบนะครับเพื่อนๆนะครับจากนะครับปทุมธานีนะครับคลองหลวงนะครับ สั่งมานะครับ ชื่อคุณนะครับ ทรงกฎนะครับ คุณทรงกฎนะครับ สายตายาวนะครับก็ต้องเล็งกันนิดนึงแบงค์แบบนี้นะครับ ไม่มีตัวหนังสือสีแดงนะครับ เพื่อนๆไม่มีตัวหนังสือสีแดงด้านหน้าแบบนี้ด้านหลังแบบนี้นะครับ ติดขายออกนะครับ ใบละ 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถสั่งมาได้เลยนะครับ สั่งมาได้เลยนะครับ วิธีการสั่งคือทักแชทมาทักแชทติดตอบแชทตอบแชทกันไปตอบแชทกันมาก็สามารถสั่งได้หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับ หรือว่ายังไงดี หรือว่ายังไงก็ได้ให้เราติดต่อกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนี่นะครับใบละ 40 บาทสำหรับไม่มีตัวหนังสือสีแดง แล้วก็แบงค์10 บาทอักษรแดงนะครับใบละ 50 บาทนะครับนี่ครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับบอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรมานะครับ พร้อมจัดส่งนะครับอักษรสีแดงนะครับใบละ 50 บาท